ถ้าหากว่าพี่ชนะไม่ต้องไป หากก็ชนะ
ไป โอเคหนึ่งสองสาม
ตอนนี้มัน ฮ่าก็ไม่รอเลย
ดูพี่อีฟค่ะ ดูไว้ค่ะ ถึงยังแหลมพรหมเทพอ่ะ
ยังเนี่ยเหรอ
อันนี้คือพรหมเทพ
ไกลอยู่นะ
เหนื่อยมาก
อ้าวเหรอลงทางไหนอ่ะ
มายืนเท้ากันแล้วก็สัญญานะว่าจะมา
ที่ร้องเพลง
ไม่รู้ตรงที่มันนั่งน้องเพลงตรงเนี้ยที่มันบอกว่า แต่ว่ามึงบนไว้ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
เนี่ย รอพี่ด้วยนะ อยากบอกดีว่าเราจะตามทางอะไรกัน
วันนี้เรากำลังจะลงไปตรงที่โอ้เอ๋วกับเต๋ ลงไปบอกว่ามึงจะให้กูเป็นอะไรก็ได้
พูดให้จบก่อน อะไรนะ โอ้ บอกให้จบก่อนโอ้อีกไกล
วันนี้พระอาทิตย์ตกตอนหกโมงสามสิบเจ็ด
เออตอนเนี้ย
หกโมงห้า
โอ้ยทัน
ทันก็ไป
เดี๋ยวแป๊บนึง นู่นนู่นที่เพื่อนเห็นนะคะตรงนู้นนะคะที่เราจะเดินไปกันเนาะ
ดุไม่ไหนไม่ใช่นะ
เอ้าใช่นู่นไง
มันยังไม่สุดที่ตรงนู้นนะมันยังไม่แหลม
อะไร อะไรแล้วมีตรงไหนอ่ะ
มันต้องข้างล่างที่แหลม
โอ้ตายแล้วอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูเดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกแล้วนู่นพระอาทิตย์นะคะเพื่อนหาไป
บอกว่าหินอันนี้แข็งแรงกว่าหินที่ไปเดินที่ภูผาหมอกอีก
เพราะนั้น
เพราะงั้นเดินได้มา
ไม่แต่นะไม่ไกลขนาดนี้ค่ะ ตอนนี้ยังไปไม่ถึงนะคะเพื่อนมันอีกประมาณหนึ่งเลย
ไปไหม
ถ้าถ้าไปก็
ไปได้อ่ะ ไปได้เรื่อยๆก็ไปอ่ะ
ไปด้วย ถ้าหากว่าพี่ชนะไม่ต้องไป หากก็ชนะ
ไป โอเคหนึ่งสองสาม
อะไรจะบอกเหมือนเดิม
ออกเหมือนเดิม อ้าวแล้วจะออกเหมือนเดิมทำไมอ่ะอ่ะสรุปชนะนะ ไป
อะไรอะไรอะไร แต่มันสวยอ่ะ แต่มันก็สวย อุ้ยอันนี้ก็สวย เนี่ยค่ะอุ้ยอันนี้ก็สวยค่ะ
ก็นี้จะมัวแต่อันนู้นก็สวย อันนี้ก็สวยอยู่อ่ะ ก็ไม่ถึงสักที
ก็ก็ระหว่างทางอะค่ะ โอ้ถึงแล้ว
เอาแค่นี้นะ
ก็มันถึงแล้วไง
นู่นมันต้องไป
อะไรอีกอ่ะ
ปลายแหลมมันอยู่ตรงนู้น
อุ้ยสวย ยาวยาวยาว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เบอร์ไหน โหโหโหพลิกแปลก
เพื่อนตอนนี้หกโมงจะครึ่งแล้ว ตามเวลาที่บอกก็คือพระอาทิตย์จะตกที่ตรงตอนประมาณหกโมงสามสิบเจ็ดแต่ตอนนี้พระอาทิตย์หายไปแล้ว เราก็เลยจะกลับแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องใช้เวลาในการเดินขึ้นไปอีก อืม
พี่น่าจะแย่ พี่อะพี่อะ
อ่ะพี่อีฟน่าจะตาย
เธอก็ขึ้นทางนี้
ขึ้นทางไหนทางนี้
นี่ทางกลับมา
ทางนี้ก็ไปได้
อันนี้มันเตี้ยกว่า
เรื่องมาก
ตอนนี้มัน ฮ่าก็ไม่รอเลย
ดูพี่อีฟค่ะ ดูไว้ค่ะ คนแพ้นะคะ คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
เพื่อนค่ะอยากให้มา มากๆเลย
คือเขาเรียกว่าอะไร บางคนก็ไปนะ เขาคิชกูฏแต่เราแนะนำให้มาแหลมพรหมเทพ อยู่ในระยะทางที่แบบไม่ไกลมาก ทางก็ ไม่ได้ลำบากมาก
เออ อยากบอกเพื่อนดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
หมูป้าจิ๋มก็คือมืดเลยอะก็คือไฟดับนั้นทานข้าวใต้แสงเทียนกันค่ะ
ฝนตกก่อนอันดับแรก
อืม ก็ไม่เป็นไรค่ะเป็นไรไม่ได้หรอกหิวด้วย
ไปเดินมา
รสชาติอาหารจะเยียวยาทุกอย่าง
ข้าวโถนี่
ปั๊มเชลก็คือมีหอยเชลล์มีปูอัด ข้างบนเนี่ยอาจจะเป็นพุงปลาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เป็นไง
มันมีความเผ็ด มีความเปรี้ยวอร่อยลองชิม
อันนี้
อันนี้หมูป้าจิ๋ม มันคือหมูย่างปกตินั่นแหละซาวครีม น่ารักปุกปิ๊กที่อีจะกินชิ้นแรกก็คือ
อืม ไก่ทอดค่ะ
ไก่ทอดเป็นน้ำจิ้มเนี่ย เป็นปีกไก่ทอด เดี๋ยวชิมรสชาติที่เป็น
น้ำจิ้มมะขามค่ะแล้วก็
ปีกไก่เพียวๆก่อน
นี่ไง ไง
อืม
ต้มยำของพี่ก้อยโอ้มองไม่เห็นกุ้งเลย
ไม่เข้มข้นมากนะก็ได้อยู่
วันนี้ก็อยู่ภูเก็ตวันสุดท้ายนะคะเพื่อเรากำลังเช็คเอาท์แล้วก็จะไปเที่ยวกันต่อที่
จะไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยตามไปดูกันนะ อันนี้เป็นที่ที่พัก
ใช่ ตอนนี้นะคะเพื่อนพี่ก้อยเขาไปเช็คเอาท์แล้วเราก็อยู่ที่หาดราไวย์เออเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันลมแรงมาก อยู่กับพี่ก้อยที่หาดราไวย์นะจ๊ะ ผมที่ก้อยหนีบมาก็คือ โดนลมตีตามธรรมชาติตอนเช้าก็กินลูกชิ้นก่อนค่ะเพื่อนเพราะว่าร้านข้าวอ่ะมันปิดหมดเลยเว้ยแถวเนี้ยเออกินง่ายๆไปค่ะร้าน อ้าวทำไมชีสมันไม่ยืดยืดเลยอะคะ เพื่อนคะตอนนี้เราขึ้นมาที่จุดชมวิวนะคะ
เรียกว่ากะลนวิวพอยต์
อะไรนะ
กะลนวิวพอยต์อาจจะเป็นจุดที่มองเห็นหาดกะลนน่าจะต้องไปดูตรงตรงนู้นอะว่าแบบอันไหนที่เป็นหาดกะลนอะ
เออ แต่ตอนนี้เราเห็นมันคล้ายๆอ่าวแบบนี้นะคะ นี่ ไม่คล้ายอ่าวหรอกมันเป็นอ่าวเวิ้งๆแล้วก็มีเมืองด้วยที่จริงพี่ก้อยเขาจะพาไว้อีกที่หนึ่งนะแต่ว่า
แต่ว่าตรงนี้มีก็เลยพามาตรงนี้ก่อน
ไม่เลยเลยเลยมา เพื่อนคะตอนนี้เรามาถึงหาดที่เรามองเห็นจากจุดชมวิวเมื่อกี้แล้วนะคะนี่เรียกว่าหาดกะลนใช่ปะ
กะตะ
ค่ะเดี๋ยวจะถ่ายเอ่อ ชายหาดไปให้ดูก็จะไปซื้อเครปก่อนนะคะ
พอแล้วค่ะพอแล้วไม่เอาแล้ว
อะไรอีกอะไรอีก โอเค บอกเขาให้เคลียร์ บายใจเขาแหละ
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปข้างๆเนี่ยน่าจะเป็นหาดกะลนเราจะไปหาดไตรตังกันก็ เนี่ยแหละ
แหวะเปล่าแหวะนี่เปล่า
ก็แล้วแต่ถ้าแวะก็แวะได้แต่มันก็หาดปกติคือถ้าไม่ถ่ายอ่ะแยกไม่ออกแล้วว่าหาดไหนเป็นหาดไหน ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หาดไตรตัง
มันเป็นหาดแบบเงียบๆแบบว่ามีแค่เราแล้วก็พี่ที่เขาแบบว่าเก็บขยะค่ะแล้วก็มีแบบพี่หาปลาบ้างเออก็นั่นแหละเพื่อนเงียบๆนะคะแล้วก็ถ้าชอบแนวแนวแบบเงียบๆเงี้ยสงบมากก็มาที่นี่แต่ฝั่งตรงข้ามเป็นรีสอร์ทหมดเลยนะฝั่งตรงข้ามค่ะมันจะเป็นรีสอร์ททั้งนั้นเลยตั้งอยู่บนภูเขาแล้วก็หันหน้ามา นะคะช้างค่ะ ช้างกำลังเล่นน้ำอยู่ เราไม่หืมอยากให้เห็นมากเลยนู่นเป็นฝูงเลยนะคะ เขาน่าจะเป็นปางช้างหรือเปล่า มันมาหกหัวด้วยแต่ไม่รู้เพื่อนจะเห็นชัดไหมนั่นนั่นนั่น
ตอนนี้เราก็ออกจากหาดไตตังกันแล้วนะ เดี๋ยวจะกลับไปที่หาดในหาดแล้วก็จะไปแหลมกระทิง
เพื่อนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดในหานนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมองเห็นแหลมพรหมเทพด้วยนะคะ น้ำใสมาก ตรงนี้สวย มันจะมีเขาเรียกเรือใบเหรอ
เลยยอด
เออ มันจะไม่เหมือนที่ที่หาดอื่นที่นู่นนะคะ แหลมพรหมเทพนี่คือจุดชมวิวแหลมพรหมเทพที่เราไปมาเมื่อวานแล้ว ตรงนี้คือแหลมพรหมเทพนู่นนะคะเพื่อนค่ะ ร้านบิดคาเฟ่ที่จะมาปิดแล้ว
ร้านปิด
แป๊บๆอะไรนะอะไรนะ
อดอีกแล้ว ร้านปิด
ไปไหนต่อแหลม
อ่า มันมีตรงเนี้ยแต่ว่าน่าจะบ่ายสามแล้ว
ทิงเหรอ
อาจจะไปแหลมกระทิงเลย
เดินไหวเปล่า
เดินไม่ไกลแล้วตอนนี้อยู่ที่ร้านบุฟเฟ่ต์และกิริยังชาบูบุฟเฟ่แหลมกระทิงก็ไม่ได้ไป คาเฟ่ตรงข้างบนก็ปิดก็เลยมากินไปให้จบๆแล้วเดี๋ยวจะได้เผื่อไปวนในเมืองอีกสักหน่อยเพราะยังมีเวลา
อืม ก่อนกลับ โอเค
เมนูพิเศษที่รับเอาอะไรบ้าง
เอา
มีแซลมอนทงคัตสึไก่ป๊อปเกาหลีโซต๊อก
อันนี้เห็ดเห็ดหนึ่งใช่ปะ
ไม่หนึ่งสาม
สามไงน่ะดีนะห้ามแบบ
เผ็ด
เผ็ดเหรอ ไข่นกกระทาด้วย เก๋อยู่นะ อร่อยไหม
ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็กินชาบูเสร็จแล้ว แล้วก็ออกมาที่ตัวเมืองกลับมาแล้ว ก็เดี๋ยวเดินย่อยอีกแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะไปสนามบิน
เตรียมกลับ
เตรียมกลับแล้ว นัดคือรถไว้สองทุ่ม
ใช่ ไปเดินเล่นกันแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นเออ
ที่ไหนนะ โอทาว
เออก็เนี่ยแหละแถวๆนี้
อีกรอบอืม
อืม โอเคค่ะ
อะไรจ๊ะ เพื่อนคะตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามบินแล้ว ตอนนี้ก็เตรียมกลับแล้วนะคะ คืนรถให้พี่เขาไปแล้วสำหรับทริปภูเก็ตนะคะ ก็สามวันสองคืนก็จบที่เท่านี้เนาะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บาย